สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ เอา เอาบักอาม เอา เอา เฮ้ย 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 โอ้ อาม เกือบออกไม่ได้ครับ นี่ นี่นะครับ โอ้ เจ้าสมลายขี่หลังเสือสบายเลยครับ ขี่หลังเสือเขาเรียกว่าขี่หลังเสือ วันนี้โรงงาน เอ่อวิ่งดินนะครับ ไป บล็อกนะครับ เอ่อพนังกั้นน้ำนะครับ หน้าหลังครับ วันนี้ โชคดีมากที่ได้คูดินจาก ของพ่อใหญ่เฉียนครับ พ่อใหญ่เถียนพ่อใหญ่เทียนหรือเขียนอะไรนี่แหละ แกก็ให้ขุดเอาคูคันคูนะครับ เป็นสระเก่าครับ เอาไป เพื่อไปใช้ในการ บล็อกน้ำหน้าหลังนะครับทำฝาย เดี๋ยวจะพาไปดูที่เทครับนี่ครับ อันนี้พาดูที่ขุด วันนี้เราวิ่งอยู่ที่สี่คัน ทอทงยังไม่มาครับ กำลัง เช็ครถอยู่ครับ ตั้งเบรกไปเดี๋ยวพา ตามรถดำไปดูเลยครับ ฝุ่นหน่อยครับ ไงกรก เป็นถนนลูกรังครับ โอ้โห แบบนี้อ่ะ ต้องเป่ากรองทุกวันครับ เดี๋ยวทอทงมาเดี๋ยวจะให้ขน ปั๊มลมมาด้วยครับ นี่ต้องเป่ากรองทุกวันนะ อันตรายครับ ฝุ่นมันจะสามารถ เล็ดลอดเข้าไปในห้องเครื่องได้ครับ เอากินที่สายจวด จวดอย่างเดียวครับ อืม ดูฝุ่นดูฝุ่น ทางก็ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่ก็โอเคอยู่ พอวิ่งได้ครับ ดูระยะทาง สี่คันห้าห้าคันน่าจะพอดีครับ อ่ามันขาดขาดตอนไปช่วงหนึ่ง เพราะว่ารถแมคโครสองร้อยตักมันค่อนข้างจะเร็วหน่อย เต็มเร็วอ่ะพูดง่ายๆแต่ถ้าร้อยยี่อ่ะวิ่งห้าคันพอดีเลย อู้ มันตลบเลย ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้ว ทีเทอยู่ตรงนี้ครับหน้างาน ไม่โฟกัสเลย เอ๊ะโทรศัพท์เลย ไม่ยอมโฟกัสครับ นี่ครับโอ้โห โอ้โหทางลง เฮ้ยตะลุ่ม เฮ้ยตะลุ่มเลย น้อง โอ้ ไงกรุ๊ป สวนปาล์มครับตรงนี้ครับ มันเป็นสวนปาล์ม โอ้เราน้อยว่าไง เฮ้ย โอ้เราน้อย สบายครับดันทันอยู่ สบายสบายเลย นี่ก็จะบล็อกไปถึงโน่น แล้วก็ตัดไปโน่นนะครับ แล้วก็ไปโน่น แล้วโน่นนี่ครับ รอบเลย
ตัดโค้งหน่อย
ฮะ
ตัดโค้ง
ไปอีก
ไปอีกบ่
เออ ไปถึงนู่นเลย ต้นปาล์มอ่ะ เออถึงแค่ต้นปาล์มมันแหละแล้วก็ไปนี่เลย นี่ก็ ทางนี้เด้อตีนให้มันอยู่นี่เด้อ ตีน ไปนี่เลย ส่งมานู่นแหละ น่าจะไปชนนู่นนั่นแหละเรา กอไผ่อะ
โค้งแล้วโค้งไปดู
ชนกอไผ่เลย พอชนนู่นชนนู่นปุ๊บมันมีทางแล้วตรงนั้นอะ ชนกอไผ่ปุ๊บมันมีทางเลย นี่ ปัญหาคือบริเวณพื้นที่ตรงนี้มันเป็นน้ำซับด้วยเนี่ย นี่เป็นน้ำซับ เดี๋ยวบล็อกเสร็จปุ๊บต้องให้จานชูมาชักร่องนี่แหละ ชักร่องลึกเลยให้น้ำมันซับไปนู่น ไม่รู้ว่าดินข้างล่างเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆคือสองร้อยเดินได้ตรงเนี้ย ตอนแรกผมคิดว่าเดินไม่ได้นะ เฮ้ย เบียดไปนู่นหน่อยวะเอาไหมเดินหน้าไหม เดินหน้าไหม ไปนู่นหน่อย เดินหน้าไปไหม เดี๋ยวมันจะยุบฝั่งนี้ เบียดไปโน่นหน่อย โค้งไปโน่น เออไป ละหักไปนี่เลย หักไปนี่เลย อ่า อ่าโอ้โห ยุบเลยครับ เทได้ทีละสองกองครับ อันนี้บล็อกอันนี้คือ นี่คือเทแค่บดอัดมาเบื้องต้นก่อนนะ เดี๋ยวจะยกระดับสูงกว่านี้อีกครับ น่าจะยกเสมอถนนนู้นเลย ระดับอันนี้แค่คือบดอัดให้มันแน่นก่อน เดี๋ยวไปดูฝั่งหน้าฝายก่อน หน้าฝายจะอยู่ทางนี้ครับ โอ้ โอ้ <laughs> เออดินทรายกระเด้า ไงกรุ๊ปเลย โอ้ โอ้ เกือบไม่รอดปักต้อม สายจวดสายจวด ดูสายจวดหน่อยครับ ว้า ฝุ่นตลบ เลยเลยเลย ถอยเลย เบาๆลูกพี่เบาๆ เบา ไปไป เบียดฝั่งนี้หน่อย โอ้ โห เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ นะ น้ำมันจะไหลซับลงมาเรื่อยๆมันต้องมีเจาะ โอ้ ฝั่งนี้ก็น่าจะใช้ดินตรงนี้แหละ ใช้ดินตรงนี้ โยนไปฝั่งนี้เลย ถอยตรงนี้เลย ถอยเอาเลยแล้วกันครับ จากนี่มา นี่มาหกเมตร อู้น่าจะอยู่นี่เลย อยู่นี่พอดีเลย อู้ น่าจะตรงนี้พอดีเลยนะนี่ ตรงป่าเนี่ย บอกนี่ ไปชน น่าจะมุมนั้น มุมกอไผ่ตรงนั้นครับ เนี่ยบอกข้ามน้ำนี้ไปเลยครับ นู่นเลยชนกอไผ่ ดูเหมือนจะชนกอไผ่พอดีเลยเนี่ย เผลอๆต้องเอากอไผ่ออกเนี่ย สองกอ ไผ่สองกอนี่น่าจะต้องเอาออก เพราะว่าโดนเต็มๆแหละ ยังไงก็โดนครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอาดินนี้แหละ ขึ้นมา เอาดินตรงนี้นะครับดินตรงนี้ บล็อกไว้ทางนี้เลย บล็อกไปนี้ โอเค ดูงานวางแผนเรียบร้อย วางแผนงานเรียบร้อยครับ นี่ก็สั่งเราน้อยเรียบร้อยแล้ว ว่าทำยังไงครับ เดินมาดูฝั่งนั้นหน่อย นี่ข้ามไม่ได้นะเนี่ยรถดำข้ามไม่ได้นะ แต่ข้ามนี่เรียบร้อยเลย แมคโครก็ไม่น่าจะได้นะเนี่ย ได้เฉพาะรถกระบะครับ นี่คือที่เดือดร้อนของชาวบ้านครับ ที่ตรงนี้แหละเขาเสนอไป เลยได้งบประมาณมาทำครับ ห้องนี้ครับ จะเป็นทุ่งนาครับ เป็นทุ่งนาทำการเกษตรก็อู้หลายไร่อยู่นะ ต่อไปก็จะทำฝายตรงนี้ก็สบายแล้ว ทางข้ามสบายเลย นู่นลอยน้อยอยู่ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวจะบล็อกมาชนช่วงนี้นะครับ บล็อกมาชนตรงนี้ผมเดินไปดูทางเรียบร้อยแล้ว โอ้ ร่มรื่นดีมากเลยตรงเนี้ย ฮ่าสุดยอดเลย พอบล็อกมาชนตรงนี้ปุ๊บ ทางตรงนี้ก็จะตัดออกเลย ผมจะตัดทางตรงนี้ออก ตัดทางตรงนี้ออกนะครับ น่าจะตัดมาถึงถึงตรงเนี้ย ทางโน้นตัดออกมาเลย ตัวอาคารจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ นี่บอกไปนู่น โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับผม ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ โอ้ จัดหนักจัดเต็มครับ จานชูวันนี้